สวัสดีครับ ผมจตุพร เขียวเจริญครับสจ.ตู่สิงหนครนะครับเขตเลือกตั้งที่1อำเภอสิงหนครนะครับ ครั้งนี้ครับ อยู่ในทีมสงขลาพลังใหม่นะครับในการได้เบอร์5นะครับท่านนายกสุพิษพิทักษ์ธรรมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็เบอร์5เช่นเดียวกันครับ
ตัวตูเนี่ย4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว4 ปีที่ผ่านมา ประทับใจคนอะไรบ้างในเกมนี้
ครับถ้าพูดถึงความประทับใจนะครับผมประทับใจทุกผลงานนะครับเพราะว่าทุกผลงานที่ทำมานะครับผมทำด้วยความตั้งใจมากนะครับแล้วเกิดจาก ความรู้สึกนะครับว่าบ้านเราขาดอะไร น่าจะทำอะไรเติมเต็มอะไรนะครับผมยกตัวอย่าง เช่นนะครับหนึ่งนะครับเรื่องสนามกีฬาตัวอย่างมาตรฐานประจำอำเภอนะครับ ซึ่งอำเภอสิงหนครก็ยังไม่มีอำเภออื่นๆก็ส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับแล้วก็ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งในนโยบายนะครับที่ทางทีม นะครับนำโดยท่านไพเจนมาสุวรรณได้ทำไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับณวันนี้นะครับ ผมได้เลือกสถานที่ที่จะสร้างสนามที่โรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะครับผมยืนยันนะครับเหตุผลนะครับ พี่น้องจะสังเกตได้ว่าทุกวันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับจะพาบุตรหลานไปเรียนในเมืองนะครับหุงหาโรงเรียนดังๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันโรงเรียนบ้านบ้านนอกต่างอำเภอบ้านเราเนี่ยนะครับ เด็กครูบาอาจารย์เทพจะต้องไปวิ่งหานักเรียนมาเรียนตอนนักเรียนมีน้อยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของบ้านเรานะครับเด็กมีพื้นฐานของความเป็นลูกทุ่งนะครับมีความเก่งความถนัดด้านกีฬานะครับเรียนไม่เก่งแต่ว่าเก่งกีฬานะครับเป็นนักมวยเป็นนักวิ่งพวกเยอะแยะมากมายนักบอลนักบอลนะครับดังนั้นผมจึงเลือกสถานที่ที่สร้างโรงเรียนสงขลาวิทยาคมโดยเหตุผลนี้ครับหนึ่งพี่น้องประชาชนสามารถใช้ออกกำลังกาย นะครับได้ตามปกติหน่วยงานราชการจ่ายแข่งขันได้ตามปกติ สองก็คือสิ่งที่จะได้รับคือบุตรหลานของพี่น้องชาวสิงหนครนะครับ จะได้สนับสนุนวงการกีฬาให้กับบุตรหลานของเรานะครับเรียนไม่เก่งก็ไม่ปลือนะครับแต่ เก่งทางด้านกีฬานะครับแล้วกีฬานำมาซึ่งวินัยนะครับกีฬานำมาให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับแล้วก็กีฬานำมาซึ่งอาชีพนะครับ ช่วงนั้นนะครับผมจำได้ผมเรียนอยู่สงขลายาคมนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนักกีฬานะครับตอนนั้นชื่อเสียงดังมากของสงขลายาคมแต่ก็กัดติดกีฬาเยาวชนนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับได้โควต้าไปชอบนักเรียนจ่าทหารผมจำได้นะไม่อันนะครับแต่ว่าตัวผมเองไม่ชอบเส้นทางราชการนะครับแต่ก็เพื่อนๆอีกหลายคนที่เป็นนักกีฬาได้รับราชการนะครับผมจึงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ครับจึง เลือกที่จะสร้างสนามที่โรงเรียนสงขลายาคมนะครับนั่นคือเหตุผลนะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองก็คือแก้ปัญหาเรื่องท่าแพนะครับแก้ปัญหาเรื่องท่าแพซึ่งผมเนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องประชาชนนะครับที่สะท้อนปัญหาในการรู้สึกขัดใจนะครับที่รถติดเทเพยอดร่องลำวิ่งอยู่แค่ร่องลำเขาบอกว่าเพเทียนะครับผมก็สงสัยมันเทียบหรือถ้ามีเททาเขาพอใจได้ อยู่ช่องขานะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับมีการสร้างไล่กลุ่มนะครับผู้ก็อยากตันไปเย็นพอผมก็เข้าไปเกมนะเรื่องเพลงนั้นยนต์นะครับ แล้วก็ได้มีการสร้างถาเพิ่มมาอีกหนึ่งถานะครับผมคิดว่ามันจะได้ที่ถาฝั่งหนูท้องฝั่งนี้ท้องนะครับ มีการต่อเพลงมาหนึ่งลำนะครับถึงเพลงเขานะครับพอเราวิ่งทางวันบางลำมันจะตรงเสียตรงโทรมนะครับ ที่นี่พอมีทาแล้วมีเพขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ยังกลับมานอนคิดเราอะใส่มันยังเกปัญหาไม่ได้นะครับกา พ่อหยัดพีไปเย็นลุงไปเล่นะครับผมตื่นในว่าลุงไปเล่ว่าเจ้าไปเล่นาที่แห่งด่วนนะครับนี่คือเป็นเรื่องที่สะท้อน จิตใจผมมากๆผมก็แค้นใจไม่เคยอยากพี่น้องประชาชนคนอื่นที่มาใช้บริการเพกันนั่นยนต์นะครับ ถึงเสด็จชุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับมากว่างนะครับ ทุกวันนี้มีการหลับเปิดกรอบหลับลูกจ้างเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับมีดาเพิ่มมีแพร่เพิ่มนะครับ จึง จ่ายภาษีของพี่น้องประชาชนล้วนๆแต่ทำไม การบริการการบริหารจัดการไม่ดีขึ้นนะครับ ผมลงไป3 ปีนะครับ3 ปีตั้งใจเต็มที่นะครับ พี่น้องจะเห็นได้ว่าปีสุดท้ายเนี่ยใส่ติดช่อเจ้าตูไม่พูดเรื่องเพศนะครับแล้วก็ใส่ติดรถมันเออัดผมติดตามเห็นพี่น้องด่าพี่น้องเจ็บใจรถติดอัดมันเด่นมันปากของนะครับเพราะว่าเจ็บใจ แต่ว่าที่ผมได้ยิงพี่น้องรู้ไหมครับ ผมเหมือนอยากไม่บอกเนี่ยได้หลับมองไม้ลงไปเลย แต่พอรู้ปัญหา นะครับพอหลับทราบปัญหาว่าเรื่องนี้เอพันนีพันนีนะครับ ไม่สามารถที่จะไปสร้างการได้นะครับดังนั้นครับผมมีความมั่นใจมากในการตั้งใจมาก แล้วก็ผมก็ขอพี่ทุบิดนะครับฐานทุบิดไว้ว่ารอบเนี้ย ผมกับเจ้าเอกนะครับว่าลงไปเกปัญหาตาเพที่เพราะว่าน้องเอกก็เป็นลูกหลานพี่น้องชาวที่นครซึ่งจะรู้ปัญหาของทุกคนที่นครนี้ ฐานทุพิษก็เป็นคนที่นครนะครับ แกก็รับทราบปัญหามาเยอะแยะมากมาย ซึ่งตัวผมเองนะครับเป็นไส้เลือดของคนที่นครเดียวกันในพื้นที่เนี้ยที่เพ่วิ่งที่มีปัญหาที่คนด่าอยู่เนี่ย ผมอยากจะแก้ปัญหานะครับ เหตุผลอะไรกับที่ผมรู้ปัญหานี้ดีเพราะว่าพนักงานแทบจะส่วนใหญ่นะครับเป็นคนบ้านเรานะครับเป็นลูกหลานบ้านเราไม่ว่าจะเป็นใต้ท้องเพจนถึงทางบนกับตันที่นั่นครับผมรู้ปัญหานะครับผมไม่ได้เก่งแต่ว่าผมอยากรู้ปัญหาเพื่อที่จะนำมาแก้ปัญหานะครับถ้าว่าโอกาสต่อไปนะครับที่ได้รับเลือกตั้ง ในวันที่1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ผมจะแก้ปัญหาเรื่องเพศเป็นอันดับแรกและจะแก้ให้ได้นะครับเหตุผลที่ผมบอกว่าผมมั่นใจผมแก้ได้นะครับมันอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับเพราะผมตื่นในว่าลุงผมไปนั่งเล่ผมซุ่มเวลาช่วงนาที่แดงด่วนว่าช่วงนี้ควรแก้กันดูกันดูนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับหนึ่งเรื่องการเติมน้ำมันนะครับจะต้องเติมหลังที่ออกวิ่งกันแล้วไม่ใช่มาเติมช่วงที่เพกำลังทำงานนะครับแทนที่ว่าเพวิ่งสลับไปสลับมาสามลำกลับไปเติมน้ำมันแต่หนึ่งลำในเวลาทำงานนะครับ นี่คือจุดบอดนะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองวิธีการระบายรถหน้าที่แรงด่วนนะครับผมทำมาแล้วแล้วได้ผลด้วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้บริหาร นะครับที่ก็เป็นข้าราชการ เขาไม่ยึดตามแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าช่วงที่ผมลงไปเจอปัญหาผมกลับมานอนจิตไว้ทำผืนนี้นะครับผมตั้งใจในทุกวันรถยนต์ลงกึ่งลำรถเครื่องลงกึ่งลำ การระบายไปได้ทีละยิดทีละยิดทางรถเครื่องรถยนต์ผมก็กลับมานอนที่ทำพื้นที่ ผมคิดขึ้นได้ว่าพอดีว่า ลงเลยที่ พอลำนี้มาปั๊บให้รถเครื่องขึ้นไปเลยทางลำนะครับผมก็เช็คมาได้ประมาณเดียวละประมาณ200คันนะครับพอรถเครื่องไปได้200คันเนี่ย200คันเนี่ย มันสามารถระบายได้เร็วมากในช่วง7 โมงถึง8 โมงพอเพลงลำมาแล้วปั๊บ ให้รถยนต์ลงทางลำเลยซึ่งมันเป็นความยุติธรรมนะครับ ยุติธรรมแล้วพอระบายได้ดีแล้วทำได้ดีนะครับทำได้ระยะหนึงนะครับ ผู้บริหารของเพนะครับผมขออนุญาตไม่เจอนะครับ เขาไม่ทำตาม ผมก็ประกาศไปเพราะอะไรซึ่งตัวผมเองเนี่ยครับเราเป็น นักการเมืองอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ซึ่งภาระเนี่ยถ้าเราอยู่ว่าไม่ใจของเรา มันก็ไม่ใช่อยู่ว่าชายมันก็ไม่เจอนะครับ ซึ่งผมมองว่าปัญหาเนี้ยคือปัญหาของคนบ้านเราผมก็ใหญ่เกแต่พอผมเกแล้วได้ผล ก็ ไม่ได้รับการ
ได้
ประทานต่อเท่าที่ควรถ้าสิ่งไหนที่ดีนะครับเราควรที่จะท่านต่อถ้าสิ่งไหนไม่ดีนะครับถอยมาคนละเกามาคิดกันไหมไว้เอาเพื่อดีทางออกหนึ่งของรับที่ให้ดีที่สุดนะครับแต่เรื่องเพศเนี่ยผมมั่นใจนะครับถ้าว่าผมได้รับ หมอบไม้นะครับได้รับแน่นอนนะครับการตุปิดเล็กกับผมแล้วนะครับพอผมรู้ข้อมูลไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับ แก้ปัญหาให้พี่น้องได้แน่นอนเพราะว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้มีความทุกข์ผมก็เกณฑ์ใจนะครับเมื่ออยากไม่บองลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวแก้ปัญหาให้พี่น้องไม่ได้มันเลยเกิดเป็นความท้าทายนะครับ
น
พนักงาน
อกจากเพศในด้านทีวี เรื่องตัวในเกมห้าในที่ของมัน ที่นครราชสีมา
ในเรื่องอาชีพปากทองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นงานวัดมะม่วงเบานะครับ เกิดจากเมื่อ4 ปีที่ผ่านมานะครับผมเดินหน้าเที่ยงผมเดินไหว้ทุกบ้านทุกบ้านทุกบ้านนะครับผมเห็นวิถีชีวิตคนบ้านเราบ้านนี้หนังทำ หนังพึ่งเวนบ้านนี้หนังทำเวนหนังพึ่งเวนมันนะครับที่จะไปตามได้ปีหนึ่ง18 บาทคนเยคนเยนะครับ หนังทำนุ่มพื้นบ้านนะครับในอาหารทะเลแปรรูปนะครับทุกวันนี้นะครับ สินค้าเราเนี่ยนะครับ ไปสร้างชื่อเสียงให้กับที่อื่นซึ่งคนที่อื่นมาเสือจากบ้านเราบ้านเรามีแต่ค่ายชงค่ายชงค่ายชง พอค่ายชงไปปั๊บรู้จักชาวเทเมกาที่มาเจอประจำแต่คนนอกไม่สามารถที่จะรู้จักผมเลยเกิดเป็นความคิดขึ้นมาว่าผมอยากจะจัดงานสินค้าประจำปีของดีที่นครนะครับใช้ชื่องานว่า ชิมม่วงอะไรเนี่ยชิมม่วงเบาเที่ยวเมืองเก่าสิงหนครนะครับซึ่งสะท้อนกับบริบทของความเป็นเมืองเก่าสิงหนครนะครับผมอยากให้คนมาเที่ยวมากๆนะครับมาซื้อสินค้าในท้องถิ่นหลังจากซื้อแล้วนะครับมีการสร้างสื่อต่อๆนะครับจึงอยากส่งเสริมให้มีการสร้าง tracking ในการขายสินค้า add ไลน์มีบาร์โค้ดนะครับแก่พี่น้องท่านทำถุงให้เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองเนี่ยถุงเด็ก ใช้สินค้าเนี่ยนะครับอาจจะเรียกในรูปบ้านเราเลยก็มีบาร์โค้ดมีเบอร์โทรมีสถานที่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะส่งเสริมทางด้านการขายออนไลน์ให้กับพี่น้องประชาชนในวันข้างหน้านะครับงานชิมมองเบาเที่ยวเมืองเก่าสิงหนครนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับนี่คือความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะครับในด้านอาชีพนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอาชีพประมงเป็นหลัก แล้วการในส่วนของผลไม้หลากหลายนะครับบ้านเราเป็นดินทราย มันโตขึ้นลงม่วง ไอ้ก็ไม่ค่อยขึ้นดีอะไรแต่ก็เปล่านะครับนี่คือสิ่งที่ผมกำลังส่งเสริมนะครับผลักดันทุกวันนี้ลูกม่วงเจอิมนะครับมีชื่อเสียงม่วงเจอิมเสียนครนะครับผมไปเดินเทพลูกม่วงดิบม่วงเบาเนี่ยโลร่องลอยนะครับ พอจัดงานขึ้นมาปั๊บ4 ปีที่ผ่านมาหลังจากนี้ ผมไปเดินไปพบปะพี่น้องนะครับ เขาบอกว่าลูกม่วงม่วงเบาราคาดีขึ้นทุกวันนี้จากแต่เด็กราคาถูกพอช่วงที่ว่าหน้าลูกม่วงเป็นบางม่วงถูกนะครับทุกวันนี้พี่น้องบอกว่าม่วงราคาดีขึ้นผมก็ดีใจนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้กับบ้านเกิดของผมในช่วง4 ปีที่ผ่านมาครับ
เช่นในตอนนี้จัดงานมงบอล ชาวสวนมงบอลมีเส้นบอลกับ
ก็สะท้อนกลับมาใน ก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจที่มองราคาดี ดีใจที่ลูกม่วงไปตั้งค่ายอยู่ที่น้ำบิน ไปถึงเห็นตรงนู้นตรงนี้นะครับเห็นสินค้าบ้านเราเดี๋ยวก็ขายดีด้วยนะครับผลิตใช่ครับว่าผลิตไม่ทันของมันยังมีไม่เกี่ยงนะครับผมเลยอยากจะส่งเสริมอยากจะต่อยอดสินค้า ท้องถิ่นมาเรานะครับให้มีชื่อเสียงนะครับเติบโตในด้านอาชีพนะครับเพราะว่าในบริบทของ คนที่นครเนี่ยนะครับมันจะ เป็นในลักษณะของ ทำสวนหมองเบานะครับแล้วก็ ทำโรงงาน นะครับไปทำงานโรงงานแล้วก็ อาชีพประมงเป็นหลักนะครับซึ่งผมนะครับมีความตั้งใจนะครับ ที่จะ ส่งเสริมด้านอาชีพนะครับให้กับพี่น้องเขตหนึ่งชาวสิงหนครนะครับในโอกาสต่อไปนะครับเพื่อต่อยอดเพื่อสร้างต่อให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากโมโมทำอยู่เรื่องให้กับอำเภอสิงหนคร อย่างอื่นมีอะไร จะทำต่อ
นอกจากงานมองเบานะครับมีสร้างสนามกีฬามีมองเบามีเดินทาเพนะครับแล้วก็ งบประมาณของปีที่แล้วนะครับปีนี้จะสร้างสนามกีฬายาเทียมที่หน้าโรงเรียนเขาเด็งนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมต้องการที่จะมีความตั้งใจจะสร้างใจกลางเมืองสิงหนครเนี่ยให้เป็นเมืองนะครับให้เป็นเมืองคนผ่านไปผ่านมาได้ อยากจะปิดจบสิงหนครนะครับให้เป็นตัวเมืองไม่ใช่รถวิ่งผ่านไปผ่านมายีจัดอย่างยุคนั้นเลยมันเละไม่ใช่เลยนะครับอยากให้เป็นเมืองเหมือนเมืองอื่นๆที่มันเจริญนะครับรอบ้านเราเนี่ยต้นทุนดีมากครับคือความเป็นเมืองเก่านะครับมีโบราณสถานมีสะพานป้าเปียมนะครับดังนั้นครับผมอยากจะส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวนะครับในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าว่าผมได้รับโอกาสเลือกเข้าไปนะครับวันที่1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ผมจะส่งเสริมด้านท่องเที่ยวนะครับความเป็นเมืองเก่าผมจะชูจุดเด่นขึ้นมานะครับพอมีคนมาเที่ยวเมื่อมาเที่ยวบ้านเรามาเนี่ยเป็นเรื่องการท่องเที่ยวนะครับที่พักโรงแรมที่พักอาหารการกินนะครับบ้านเรานุ่มกินร้อยเจ้าครัวร้อยห้องบานบานร้อยนะครับกินแต่ร้อยเจอไปพักบอกต่อๆแล้วก็กลับมาลาวนะครับนี่คือเป็นเรื่องการท่องเที่ยวที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ โบราณสถานเนี่ยนะครับผมต่อยอดตั้งไว้แล้วคือคุยกับทางทุกผิดและก็พาไปดูพื้นที่ที่แรมส้นนะครับอยากจะสร้างท่าเรือนะครับท่าเรือ แล้วก็ให้ชาวบ้านวิ่งเรือที่วิ่งเรือผ่านนักท่องเที่ยวระหว่างลงสีแดง กับสิงหนครนะครับที่แรมส้นเนี่ยออกแบบศาลาช่วยนักท่องเที่ยวมาแล้วรถซาเล้งพวงข้างเนี่ยก็มีรายได้นะครับหลักนักท่องเที่ยวเหล่านี้ไปเวียนชมเมืองเขาบ้านเรานะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะผลักดันนะครับคือสร้างโป๊ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ลงเรือไปเที่ยวถ้ำมรกตณวันนี้นะครับพี่น้องชาวประมงหันมาวิ่งเรือจ้าง ได้เป็นเรื่องการท่องเที่ยวแต่ละเดือนจากนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากครับแต่ถ้าว่าเรามีโป๊ะนะครับในการทำโซนในพี่น้องในกองท้ายกองฟากข้อที่ระลึกนะครับผมเชื่อในว่าจะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลูกเกาะแมวได้ดีมากๆนะครับพอที่ผ่านมานะครับณวันนี้สถิติในการต้นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะครับเยอะมากในแต่ละวันนะครับ
ที่นครนี่ปวดตัวของน้ำมรสุมมีน้ำจะ ท่วมปัญหานี้ ก็จะดูแลเขตยังไงกับของที่
ครับ
เทศบาลได้บางด้วย จะให้ทางอบจมาช่วยได้จะเป็นแค่
ในส่วนของเกี่ยวกับปัญหามวลน้ำนะครับเราต้องยอมรับว่าบางปีเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับเลยครับผมจะต้องขอชื่นชมนะครับท่านนายกของจันทว่างนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับปีที่ผ่านมาเตรียมรองรับพุทธหลอกคู่ข้องอย่างดีมากนะครับ แต่ด้วยมวลน้ำที่มันมากเนี่ยผมก็ได้สนับสนุนจากมาไล่ครั้งไล่คราวนะครับทางเขตตำบลตำนกทางเขตเทศบาลไม่ว่าเป็นแมคโครคอสั้นแมคโครคอยาวมาขุดหลอกตั้งไว้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่า เช่นที่คู่เมืองเนี่ยครับนะครับที่คู่เมืองที่เรียกว่าระบายโนวีเนี่ยพอเราขุดหลอกเองพบอย่างไรเสร็จปั๊บ ปรากฏว่าผมไปพบว่า มันไม่ใช่บล็อกมันเป็นโถที่ทำให้ดึกดำบรรพ์เนี่ยเขาว่างมันเล็กมากนะครับถ้าเทียบกับมวลน้ำที่มันมากนะครับผมก็ได้หารือกับท่านนายกของไว้ว่า ถ้าว่าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีงบประมาณอยากจะ ปรับปรุงผิวจราจรบนใจนี้นะครับพร้อมกับลือสร้างบล็อกขึ้นมาไหมนะครับแทนโถที่มันมีอยู่เขตท่องเที่ยวแต่ก็มันเล็กมากถ้าเทียบกับมวลน้ำทุกวันนี้ครับที่ว่ามันจะไหลลงทะเลนะครับนี่คือปัญหาในเชิงลึกที่ผมกับท่านนายกของได้ดูไว้นะครับแล้วก็ผมก็ได้หารือกับท่านสุพิษไว้ในระดับหนึ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับเอก็พร้อมนะครับที่จะ แก้ไขนะครับเรื่องนี้เอรับปากผมแล้วแล้วก็ลงไปดูพื้นที่แล้วนะครับ
อาจารย์อยากให้ ช่วยจะโทร ซึ่งประเด็นในพื้นที่ในปีนี้วันนี้มาเลือกตั้ง
ครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าว่าพี่น้องที่ได้ชมคลิปนี้หรือว่าชมข่าวนี้นะครับ ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับทั่วทั้งจังหวัดนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเขตหนึ่งสิงหนครนะครับซึ่งตัวผมเองเป็นผู้สมัครหมายเลข5นะครับ ผมตั้งใจมากที่จะทำงานที่จะแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆที่ผมพูดมาเมื่อกี้แล้วก็ความตั้งใจต่อไปนะครับในเรื่องของการขยายถนนจากหน้าโรงเรียนพ่อแดงไปถึงท่าเพแก้ปัญหาเรื่องเพ นะครับให้กับลูกหลานที่ไปโรงเรียนจึงมันเป็นเรื่องที่คาใจและก็ตั้งใจทำมากและผมมั่นใจว่าทำได้เหตุผลที่ตั้งใจทำได้เพราะผมรู้ปัญหานะครับพอรู้ปัญหาเนี่ยผมมั่นใจผมแก้ปัญหาได้ถ้าผมคิดว่าผมแก้ไม่ได้ผมไม่กล้าที่จะพูด นะครับให้กับสื่อมวลชนทราบให้กับพี่น้องได้อ่านนะครับผมยืนยันตรงนี้ว่าเรื่องเพผมแก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับขอเพียงแต่ให้ได้รับมอบหมายนะครับในการแก้บริหารจากฐานทุพิษนะครับในวันข้างหน้าแล้วก็ สามารถที่จะ บริหารจัดการได้นะครับเพราะในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่มีหล่นล่างนะครับลูกจ้าง ที่รับมานะครับมีการเพิ่มรายจ่ายมากมายแต่ประสิทธิภาพนะครับด้อยมากนะครับผมต้องยอมรับในการรับฟังในการทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนแต่ก็เห็นดูนะครับที่เขาด่ามาผู้บริหารอยู่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะครับแต่ชาวบ้านเดือดร้อนจำเชื่อแล้วนะครับในเรื่องการจราจรทางเพศการยนต์นะครับแล้วก็ผมพร้อมที่จะผลักดันนะครับโครงการก่อสร้างสะพานนะครับในระดับท้องถิ่นสู่ระดับประเทศนะครับ ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ รออะไรครับพี่น้องครับรอว่าถ้าว่าเรามีสะพานเนี่ยการข้ามระหว่างฝั่งเสียก่อนกับพวกแดงใจได้แค่แป๊บเดียว แล้วด้านเศรษฐกิจผมมั่นใจดีขึ้นแน่ผมยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องนะครับเช่นว่า พี่น้องที่ทำงานอยู่ฝั่งเที่ยฝั่งสงขลาอีถือบ้านในสงขลาหลังราคา4-5 ล้านนะครับมาถือฝั่งเที่ยคนนี้ว่าราคา2-3 ล้านเจอที่ดินฝั่งนี้แปลงนี้ว่าล้าน2 ล้านกับที่เจอเรนูเป็นที่10 ล้านนะครับแค่ข้ามผ่านนิดเดียวกับไปที่ทำงานได้แล้ว นะครับนี่คือในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับผมมั่นใจว่าถ้าหากว่ามีสะพาน การเดินทางใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วกับพื้นที่ที่ห้าคนจะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับในด้านการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องมาซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางสร้างกิจการฟังเนี่ยคนรอว่ามันสะดวกในการขึ้นยนต์ไปฟังลูกค้านะครับ